ตอนนี้ผมอยู่ที่นครนายกนะครับ กับวันที่พายุเข้าหรือฤดูฝนนั่นเองนะครับ ดู นี่ไงจิบอีกแล้ว ขึ้นมาจิบน้ำดูนะดูนะมันจะว่ายมาแล้ว มันว่ายมาสวนกันกับเหยื่อผมพอดี ผมพอดี ผมพอดี อ่ะโอเค อรุณสวัสดิ์ตอนเช้าครับทุกคน ตอนนี้ผมอยู่ที่นครนายกนะครับ กับวันที่พายุเข้าหรือฤดูฝนนั่นเองนะครับ ดู บรรยากาศขับรถมาจากฉะเชิงเทรานะมาถึงนครนายกใช้เวลาชั่วโมงครึ่งนะทุกคน เป็นการขับรถที่นานที่สุดแล้ว มันทำความเร็วไม่ได้นะครับ ฝนก็ตกตั้งแต่ผมออกจากห้องเลย จนถึงนครนายกนะครับ ตอนนี้ก็ยังปล่อยๆอยู่นะ กับลุคชุดกันฝนวันนี้นี่น้ำเยอะนะครับ นครนายกแว่วๆว่าคลอกชะโดออกเยอะนะครับ วันนี้ก็เลยแวะมาเช็คหน่อย โอ้โห บรรยากาศโคตรดี มันน่านอนมากกว่าว่ะทุกคนผมว่า แต่วันนี้กับการห่อรอกแบบ ไม่โดนฝนโดนน้ำนะครับ แทงออฟฟินวันนี้เป็นชุดใหญ่นะครับ 10-20 เลย ยักษ์ฟิน PE 3 ฟูโร 50 เลยวันนี้ ไปตามดูกันว่าจะเป็นยังไงช่อนชะโด อะไรก็ช่างที่อยู่ข้างทางเราโซโล่หมดเลย ไปลุยกันเลยดีกว่า ตัดเลย ตัดเลย ตัดเลยว่าโดนแล้ว ตามทุกคนตาม มาถึงหน้าแล้ว กอผักบุ้งนี่เลย อุ้ย ไม่โดนเลย มานี่ตัวแรกของเรา วันที่ฝนตก ฝนตกฝนตก อ่ะสวยๆ กลางฝนเลย ตัวนี้ ย้ำอยู่พักหนึ่งนะครับมาแล้วตัวแรกประมาณครึ่งโล หมาก็เห่าอะไรก็ไม่รู้ น้ำดันจากคลองนะครับเข้ามาในแอ่งนะนี่สวยมาก ไม่ยาลาบเต็มปากเลย ที่ได้สัก พักหนึ่ง แทงออฟฟิน 10-20 ตามกันต่อครับ นี่ หมอ ฝนตกนะครับนี่โชคดีของเรา ไม่จำเป็นต้องตกนะ ไม้เดียวเลยตรงนี้ <laughs> มา มันดุมากเลยทุกคน กล้องหักลงนะไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะครับทุกคนมายาลาบ โดนเลยตัวที่สองของหลุมนี้นะ ขับรถวนตั้งไกลสุดท้ายมาลอดหลุมเดิม โอเคครับไปตามกันต่อ ดันน้ำมาตรงนี้ไปไหนแล้ว เนี่ยจิบอยู่มุมเดิมเลย เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน แต่ตรงนี้ได้ยินเสียงน้ำไหลนะเนี่ย มารอกัดหรือเปล่า อุ้ย กัดจริงๆด้วย กัดอีกแล้วทุกคน ตัวไม่โตว่ะแก้เกมก่อน แก้เกม ไอเราก็ขับวนไปตั้งไกล สุดท้ายมารอดอยู่ใกล้ๆนะ อากาศฝนตก เดี๋ยวเป็นตัวเล็กสีดำแล้วนะครับ จะกัดหรือเปล่า นี่ไง นี่ไง นี่ไงเปลี่ยนเหยื่อแล้วได้เรื่องเลยมา <laughs> เห็นใช่ไหมรอบแรกใช้เป็นไมยราบนะครับเหมือนกัดแล้วรู้สึกว่าตัวจะเล็กนะแต่ก็ไม่ถือว่าเล็กนะทุกคน รู้ว่าปลามันต้องจุบเหยื่อแน่ๆเลยก็คือ เราลดขนาดเป้าลงนะครับแต่ ใช้การเดินเหยื่อช้าๆให้เขาชาร์จแม่นขึ้นนะครับผมเลยใช้เป็นตัวเล็กนะ แบบถอดใบหลิวนะครับผมใช้แก้อาการปลาเคี้ยวๆปลากัดแบบ เหมือนวิ่งมาจุ๊บเฉยๆอะแต่รอบนี้ก็ลดคันแล้วอัดเลย ตัวเล็กสีดำเต็มคอเลยใสสวยด้วยตัวที่3ของแอ่งนี้ขับวนไปตั้งไกล มาลอดแอ่งนี้เฉยเลยเดี๋ยวลองย้ำดูอีกผมว่าน่าจะมีเยอะนะครับน้ำในคลองดันขึ้นมานะ แทงออฟฟิน 10-20 ตัวเล็กสีดำไปตามกันต่อ ตัวที่2แล้วนะป้าหมอ เถือกมาแถวนี้แหละ เฮ้ยมีไหมวะเดินดูดิ ตัวไม่โตแต่กัดดุเฉยๆเปลี่ยนตัวเล็กแล้วกัน ปลาช่อนนะ ท้าทายกูจังวะ โอ้โหขึ้นจิบเลยอ่ะทุกคน ช่อนจิบ นี่ไงเห็นแล้วเห็นแล้ว ผมว่ารอตีช่อนจิบดีกว่าทุกคน แต่แอคช้าๆไม่ค่อยกัดอ่ะมันต้องมีเสียงอ่ะ ไม่จะลาบแล้วกัน เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอย่างนี้นะทุกคน นี่ไงจิบอีกแล้ว มัน อันนี้ จิบเหรอเมื่อกี้จิบเหรอ นะ มาแล้วครับกลางฝนเลยมายาลาบเฝ้าตีช่อนจิบ ช่อนจิบในหลุม จิบอยู่ในหลุมนะไม่ได้จิบอยู่ตรงแบบ บ่อหรืออะไรนะทุกคนดูเนี่ยมีอยู่แค่นี้ จิบอย่างเยอะเลยตีใส่แล้วมีอาการตลอด ดูยาวเฟื้อยครึ่งโลมายาลาบแทงออฟฟิน10-20กลางฝนเลยไปตามกันต่อ ลอยข้ามหน้าข้ามตาไปเลย ไม่มีปฏิกิริยาอะไรเลยทุกคนเนี่ยดำๆเนี่ย ตามอยู่สองตัวเนี่ย หานี่ หานี่ มาอีกตัวแล้วครับบทจะง่ายก็ง่ายนะทุกคน มายาลาบสีน้ำเงินตัวเก่งอีกแล้วหลุมนี้ แต่มีเห็นมีตามอีกตัวหนึ่งนะมีสองตัว ว่ายแบบเหมือนจะจับคู่กันเลย อ้วนมาก ช่อนนครนายกมายาลาบ แทงออฟฟิน10-20ไปครับตามกันต่อ อยู่ปลายกอบัวนี่ใช่ปะ กัดแล้ว เห็นลอยอยู่เลย มา อ่ะ เปิดไฮไซส์ทิ้งไว้นะครับ30วิไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่าช็อตแต่เห็นลอยออกมาจากใต้ กอบัวนะ ตีผ่านแล้วโดนเลยดูตัวนี้ ดันโลอีกแล้วทุกคนกลางพายุฝนนครนายก มายาลาบสีน้ำเงินเต็มปากเลย นึกว่าจะยากแล้วนะครับวันนี้มารอด 2-3 หลุมติดๆกันนี่แหละ สุดยอด แทงออฟฟิน10-20งัดแบบไม่ต้องเกรงใจอะไรเลยไปตามกันต่อ ขยับอยู่ในป่าเหรอออกมา ลอยอยู่กลางน้ำนี่เลยเห็นอยู่ดำๆเลย จุ๊บ ไม่เอาอ่ะ มันหันตามเฉยๆแต่มันไม่กัดนะ ขึ้นคู่กันเลยเนี่ยดำ ว่ายลงไปแล้ว กัดแล้ว ที่เท่าไหร่ไม่รู้นะครับแต่ยืนสองแอ่งนี้เนี่ยพอเลยคุ้มเลย ตัวที่เท่าไหร่ไม่รู้นะน่าจะที่6ที่7แล้วมั้ง ใสสวยเลยตัวนี้ 6-7 ขีดอะได้เลย มายาลาบอีกแล้วสีน้ำเงิน แทงออฟฟิน 10-20 งัดไม่ต้องเกรงใจอะไรทั้งนั้น กลางพายุฝน ก็เอาผมไม่ลงตามกันต่อครับ ล้างสายหน่อยนะครับ
นี่ไงดำๆอยู่ใต้บัวเนี่ยทุกคนดูนะดูนะเนี่ยใต้บัวก่อนนี้ มันจะลากผ่านนี่เลยเนี่ยบัวก่อนนี้ เชื่ออย่างว่าอยู่ใต้บัว ยาวเฟื้อยดู แต่ผอม ถ้าไม่ผอม มันจะมีโลกว่าได้เลยตัวนี้ มายาลาบเห็นลอยอยู่ใต้กอบัวเลยนะน้ำใสๆสุดยอด น่าจะตัวที่8หรือตัวที่9ประมาณนี้จำไม่ได้ยืนตีอยู่2หลุมนี่แหละครับข้างหลัง หมายมหาชนนะไม่บอกก็น่าจะรู้ มายาลาบ แทง10 20ตามกันต่อ ไปกันต่อ เงียบไว้ทุกคนเงียบไว้ ต่อครับไปต่อ ไม่นับแล้วนะครับ ลุยต่ออย่างเดียว เอาว่ากัดอีกแน่ โอ้ยกัดโคตรหน้าตายเลยเมื่อกี้ อีกหนึ่งตัว ตัวที่เท่าไหร่ครับไม่รู้ มิดคอเลยตัวนี้ดูแล้ว อุ้ยใหญ่มากอะทุกคนดูไซส์ดิ เป็นเริ่มเทิม มายาลาบกับแทง10ยี่อีกแล้ว สองหลุมนี้แหละ ลงคลิปไปผมว่าแตกแน่ ดันน้ำตามดันน้ำตาม อยู่ใต้กอบัวแล้วที่เดิมเลย เนี่ยกอบัวก็ยังมีนะดำๆอยู่เนี่ย ขึ้นมาจิบน้ำดูนะดูนะมันจะว่ายมาแล้วมันว่ายมาสวนกันกับเหยื่อผมพอดี ตัวที่เท่าไหร่ทุกคนว่า เห็นลอยไปเลยนะ อีกหนึ่งตัวครับ <laughs> รวยแล้ววันนี้ไม่ต้องไปไหนแล้ว จอดอยู่นี่น่าจะประมาณ2 ชั่วโมงได้แล้วมั้ง อ่ะโอเคครับคลิปนี้ก็หมดเวลาแค่นี้ครับทุกคน <sighs> หมดแรงอ่อนล้า ทั้งตากฝนตอนนี้ก็เริ่มร้อนแล้วนะครับร้อนอบอ้าวนะ อากาศปิดนะครับแล้วก็ไม่ค่อยมีลมสักเท่าไหร่นะก็มีโยกนิดๆหน่อยๆนะครับแต่ ผมใส่เสื้อกันฝนนะ โคตรร้อนเลยก็ไปทำธุระต่อนะครับครึ่งวันของเราผลประกอบการก็อย่างที่เห็นนะครับปลาส่วนมากได้จาก2หลุมสุดฮอต ที่ทุกคนเห็นในคลิปนะ โคตรเดือด ผมว่าใครที่มาโซนนี้ก็น่าจะรู้จักผมไม่หวงนะครับจัดการได้เลยตามอัธยาศัยนะครับว่าเป็นหมายมหาชน หมายสาธารณะที่ทุกคนก็สามารถเข้าถึงนะครับวันนี้ฮอตสุดๆแทงเอาฟิน 10-20 งัดแบบไม่ต้องเกรงใจอะไรเลยนะครับงัดแบบวัวตายควายล้มเลยตั้งใจจะเอามาตกชะโดนะแต่ไม่เจอชะโดเจอแต่ช่อนนะครับ มายาลาบตัวเก่งแล้วก็มีตัวเล็กสีดำไว้ป่าปลาเขี้ยวๆนะ วันนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากสำหรับครึ่งวันนะครับได้ปลาประมาณ11ตัวโดยประมาณแล้วก็ปลาหมอที่ เถือกหนี น้ำเพื่อที่จะย้ายบ่อเราก็ไปเจอเขาบนถนนพอดีได้อีก5ตัวนะครับโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนโคตรมันโคตรสนุกนครนายก ยังไว้ใจได้เสมอครับและนี่คือ 4Story ครับ